สวัสดีครับผมยุ่นนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยทำงานมาติดต่อกันหลายวันมากๆเลยออกกองเกือบทุกวันเลยแต่ผิวผมก็ยังไม่โทรมถามว่าทำไมใช่ไหมครับผมมีอาหารผิวปราบเซียนช่วยไว้ครับผมกลูต้า Shihada นะครับ เม็ดจิ๋วขาวสะอาดนะครับไม่ผสมแป้งทานได้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยครับทำให้ผิวมีออร่าขาวใสนะครับผมนุ่มชุ่มชื้นด้วยครับแล้วก็ลดสิวลดกระลดฝ้าด้วยครับและที่สำคัญนะครับยังช่วยแก้ปัญหาขอบตาคล้ำและก็ขอบตาดำด้วยครับผมลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปนะครับกลับมาซื้ออีกครั้งเพราะว่าเห็นผลลัพธ์ได้ดีที่สุดครับกลูต้า Shihada นะครับผลิตจากโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยนะครับได้รับมาตรฐานจาก GMP นะครับในโรงงานระดับท็อปของประเทศเลยครับไม่ใช้สารสกัดเคมีครับใช้สารสกัดจากธรรมชาติ 100% เลยครับสารสกัดของกลูต้า Shihada นะครับจะแบ่งออกเป็น 4 ตัวหลักๆนั่นก็คือกลูต้าไทโอนนะครับกลูต้าไทโอนเนี่ยช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายนะครับและ L-Carnitine เนี่ยลดจุดด่างดำลดรอยคล้ำแล้วก็จุดเหี่ยวบนหน้าด้วยนะครับแล้วก็คอลลาเจนเนี่ยทำให้ผิวชุ่มชื้นวิตามินซีเนี่ยทำให้ผิวกระจ่างใสครับและที่สำคัญนะครับกลูต้านี้เป็นกลูต้าที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากที่สุดนะครับจะแบ่งออกเป็น2ตัวด้วยกันนะครับนั่นคือกลูต้าที่ทำจากคอลลาเจนหมูครับคือตัวนี้และกลูต้าที่ทำจากคอลลาเจนปลานะครับคือตัวนี้ครับ คอลลาเจนปลาเนี่ยทำเอาใจชาวมุสลิมโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าใครอยากมีผิวดีแบบยุ่นนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับ